ไลฟ์วันนี้มีเด็กบอกว่าเอาอีกเอาอีกไม่รู้ว่าชอบมุกพิธีกรหรือว่าชอบเจมีไนน์กันแน่
เสื้อบอดี้โกฟสวยเนาะแต่ว่าจริงๆที่สวยนะสวยเนาะจริงๆที่โฟร์ใส่เสื้อตัวเล็กมาใส่เสื้อพอดีตัวมาเพราะอยากให้เจมีไนน์รู้ว่าชอบครับ
ผมเจอพี่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนี่พี่ไม่แผ่วเลยเอาจริงๆโอ้พี่สุดยอดมาก
เฮ้ย ไม่แล้วโฟร์จะซื้อให้ใครซื้อให้ใคร
ซื้อให้ตัวเองครับผม
อ๋อ
อืม
เพราะว่าโฟร์เขาไม่อยากใช้ของร่วมกับใครแต่เขาอยากใช้ใจร่วมกับเจมีไนน์
โอ้มาได้ทุกแนวทุกแบบจริง
จริงๆก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันก่อนเนาะ
ครับ
พอจบงานที่พาขึ้นบันไดเลื่อนเลยจากเพื่อนจะได้เลื่อนเป็นแฟนไง
โอ้โห ตายแล้ว
บ้านะ
ว่านะป่ะไปเป็นแฟนกันเลยป่ะ
บ้าจริง
อ่ะ
ยังสิ
ยังไม่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนยังเป็นไม่ได้
ยังยังยังยากไหมการเดินแบบ
อ๋อ ตอน <laughs> เครียดเหมือนกันครับตอนแรกผม
หนักใจเหมือนกันเนาะ
ผมเดินไม่เคยเดินแบบมาก่อนเลยครับ
ไม่เจมีไนน์ไม่หนักใจได้ไงเพราะว่ามีโฟร์อยู่ในใจทั้งคน
โฟร์ตัวไม่หนักโฟร์ตัวไม่หนัก
อ๋อ โฟร์ตัวเบาโฟร์ตัว
อ่า
แต่จริงๆแล้วโฟร์กับเจมีไนน์เองก็ยังเรียนอยู่เนาะก็ต้องแบ่งเวลาพอสมควรเนาะ
ครับใช่ครับ
ใช่
ก็แบ่งเวลามาแบบซ้อมเดินแบบกับบอดี้โกฟด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงส่งช่วงสอบอะไรด้วยช่วงนี้ก็เห็นมีสอบอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะจริงๆถ้าเกิดว่าโฟร์เนี่ยทำข้อสอบไม่ได้นี่ให้พาพี่เจมีไนน์เข้าห้องสอบได้เลยนะ
อือฮึ ทำไมอะครับ
อ้าวก็พี่เจมีไนน์คือคำตอบของทุกอย่างไง
โอ้โห
อืม
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วตอนอยู่ทะเลเป็นไงบ้างมีความสุขไหม
ครับ มีความสุขครับ
หมายถึงว่ามีความสุขในเรื่องของการทำกิจกรรม
เออไม่มีความสุขตอนอยู่กับโฟร์เอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลย
บ้าจริง ช็อตด้วย ช็อตให้ด้วยนะเมื่อกี้
เฉียบ อย่างนี้โฟร์ก็ต้องบอกแล้วว่าทะเลเรียกว่า sea ช่วงเวลาดีๆเรียกว่า you
โอ้โห
ว้าว
ไม่หมดจริงๆพี่
วางมือทำมือเป็นบอดี้โกฟและวางมือ โอเคได้ไหมทันไหมทันไหมโอ้ย